ก็ morning ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ปกติเขาตื่นกันเวลานี้ไหม ไม่ ผมเหนื่อย ผมก็เลยแบบวูบหลับไปเลยไงเรามาดูอัปเดตเล็กๆของน้องฟูชเยเกอร์กันดีกว่าที่ทำให้ผมนอนดึก ตอนแรกเขาบอกจะมาประมาณเท่าไหร่ตีสามตีสี่ อีทพักบอกตีห้านี่ไง อีทพักบอกว่า shut down for minute in หนึ่ง in one hour ก็คือ เดี๋ยวจะปิด ปิดหนึ่งชั่วโมงอ่ะ คือพอถึงตีสี่ปุ๊บก็บอกปิดอีกหนึ่งชั่วโมง เอ้ย พอถึงตีสามบอกปิดหนึ่งชั่วโมงก็คือตีห้า เขาบอกอยู่ตีห้า แล้วอีกสักพักก็แบบ บอกเวลาไปอีกนาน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  เจ็ดโมงก็แล้วแปดโมงก็แล้ว สรุปครับ แปดโมงเจ็ดนาทีกว่า เกมจะเปิด เรามาดูอัปเดตคร่าวๆกันดีกว่า New Halloween Weapon Rush Event ก็คืออีเวนต์ใหม่ที่เป็นของ Halloween Weapon from Event will be saved and used in other event as well ปืนของอีเวนต์เนี้ยจะสามารถใช้กับอีเวนต์อื่นๆได้ Pumpkin Capsule ก็คือ Pumpkin Capsule ก็ Pumpkin Capsule นะครับ มัน หลอกให้เราเสียตังค์ แต่ถามว่ามีไหม ไม่ ไม่มีตังค์ unit ใหม่ ไวบอก็คือหมาปูก็หมาปู หมูป่า อะไรเนี่ย เล่นมุกอะไรของเรามิสเตอร์ลีออส อันนี้น่าจะกดโจนะ แจ็คสัน แจ็คสัน ไมเคิลแจ็คสันครับ คนนี้ไมเคิลแจ็คสันผมเชื่ออย่างนั้น และอื่นๆ อืม บอกไม่หมดด้วย New of Operator ในวาโลปะ แฮ่ เล่นมุกอะไรเนี่ย Bloom แล้วก็ Wolf นอกเหนือจากนั้น แก้ไข Inventory แก้ไขกระเป๋าอะ ให้มันไม่หน่วง อันนี้คือโค้ดนะครับ เชื่อผมโค้ดได้มา สี่ร้อยห้าสิบ gem อืม ไอคอนนี้คือ ไอคอนที่มันจะแสดงขึ้นอ่ะ ของ weapon อ่ะ นั่นแหละ เชื่อผม ผมแปลไม่ผิดหรอกมั้ง มั้ง อันนี้ก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับ ได้ สองร้อย gem มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ว้าว shutdown New Level Cap หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มเลเวลตัวละครที่มันเป็นไอเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนแรกก็แปดสิบเพิ่มร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปร้อยห้าสิบ ไม่สงสารกูเลย ที่แบบขยันขันแข็งเพื่อพวกมึง มึงเพิ่มเลเวลมึงว่ามันเหนื่อย หืม more damage ชัด อารมณ์ประมาณว่าแบบ เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอะประมาณนั้นนะมั้ง ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ แต่ถ้าผมแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ Nerf Boss ก็ Nerf Boss อะครับทำให้บอสกากลง Fix Weapon Glitch แก้ไขปืน ประมาณนั้นแหละ ผมว่าผมน่าจะแปลไม่น่าจะผิดแล้วมั้ง Higher chance to get upgrade chance from mob คือแบบเราสามารถได้ได้ของอัปเกรดมาจากม็อบไอพวกตัวละครที่วิ่งมาเฉยๆอะผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย เพิ่ม อืม เพิ่ม weapon เพิ่มอาวุธ เพิ่ม damage อะประมาณนั้นอะอาวุธเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ Chance weapon mod critical quick action เดี๋ยว critical quick action ประมาณว่าแบบเขาเพิ่มอาวุธเข้ามาใหม่เป็น critical quick action นะครับ โอเค อัปเดตมีเท่านี้ อีกไม่นานจะมีอัปเดตเล็ก เข้ามาจะเพิ่ม สี่ห้า ตัว จะเพิ่ม unit ทั้งหมด สี่ห้า ตัว เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเขาน่าจะเอาเพิ่มเข้ามา และเพิ่มและเพิ่ม และเพิ่มอาวุธเข้ามา ก็แบบเพิ่ม unit ขึ้นมา สี่ห้า ตัว แล้วก็เพิ่มอาวุธปืน ครับผม จะมี meta ใหม่ไหมเนี่ย ไม่สงสารพวกกูเลยนะฟูดเยเกอร์ สงสารกูบ้าง ฟาร์มจะเป็นจะตาย เพิ่มร้อยห้าสิบ ไม่ได้อยากบ่นหรอกนะ แต่ว่าแบบ <laughs> สงสารกูเฮ้อ <laughs> ไว้เจอกันทุกคนขมุย